สัดส่วนที่ทรายเก็บหลักๆเนี่ย อ้าว กดไปแล้วบอส สวัสดีค่ะ พบกับทรายจาก amSiNE Channel ค่ะ ตอนนี้เรามาที่ Dragon City นะคะ ตอนนี้ Happy Hour นะคะ เหลืออีก 4 ชั่วโมงค่ะ อันนี้เป็นการ summon แบบใช้ Joker Orb ไม่อั้นด้วยนะ ก่อนหน้านี้ที่ทรายเคยลงคลิปไป 2 คลิปนะคะ คือ Empower เนาะ ไม่อั้น อันเนี้ยวนมาแล้วสำหรับ summon ไม่อั้นนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากจะอัญเชิญตัว มังกรบางตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็มี Joker Orb ที่เยอะมากพอนะ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วเดี๋ยววันนี้ทรายจะอัญเชิญบางตัวขึ้นมาด้วยเป็นตัว H นะคะ ก่อนที่เราจะไปอัญเชิญหรือว่า summon ด้วยกันเนี่ยเข้ามาแล้วอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นอีเวนท์ที่ มันจะมีวนมาแบบ บางทีมันก็แล้วแต่บางทีตอนช่วงที่มันมาบ่อยๆ ก็จะเป็นแบบเดือนละครั้งก็มีนะ แต่ว่าช่วงหลังๆมาก็หลายเดือนครั้งเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น empower นะคะ คือการเพิ่มดาวมากกว่าที่จะใช้ orb ไม่อั้นเนาะ summon ก็รู้สึกว่ามีบ้างแต่ไม่ได้บ่อยเท่ากับ empower นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้มันใช้ยังไง เหลืออีก 4 ชั่วโมง 17 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ขอไม่ลงเย็นนะคะ ก็อันนี้อัดแล้วก็ลงเลยตอนกลางวันนี้นะคะ ก็คือมันจะใช้ Joker Orb ไม่อั้นปกติเนี่ย การใช้ Joker Orb นะคะทรายมีเคยอธิบายไว้แล้วว่า มันจะต้องใช้ในสัดส่วนที่ 80-20 สมมุติ 100 เนี่ย ก็ใช้ Joker Orb ได้แค่ ทำไมเสียงดังจัง หูฟังเปิดไว้ดังมากนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือถ้าไม่มีอีเวนต์เนี้ย มันจะใช้แค่สัดส่วน Joker Orb ที่แทนค่านะคะ ได้แค่ 20 อันเนาะ เดี๋ยวทรายแปะรายละเอียดคลิปที่เคยอธิบายไว้นะคะสำหรับ Empower เนี่ย ไว้ด้านขวาให้ละกัน แล้วก็มาพูดตรงนี้คร่าวๆนะคะ เวลาที่เราจะ summon เนี่ย มันใช้สัดส่วนของ Orb นะคะ หลักทั้งหมดเนี่ย 100 ถ้าเรามีทั้งหมด 100 เราสามารถที่จะ Empower ได้เลย summon ได้เลยนะคะ เช่นแบบอย่างเงี้ย เขียวๆเนี่ยทรายมี Dungeon ทำไมเสียงดังจัง ทำไม Dungeon Lord อย่างเงี้ยทรายมี 175 ใช่ไหมมันสามารถ summon ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องใช้Joker Orb ซึ่ง Joker Orb มันเป็นเหมือนแบบ orb ที่แบบเอามาเสริมกับตัวหลักนะคะ ถ้าเราไม่มีตัวหลักแล้วเรามีแค่ Joker Orb มันก็อัญเชิญไม่ได้ อย่างน้อยคือต้องมีตัว orb หลักนะคะ ซึ่งเป็น orb ที่ไม่มีแถบอะไรคั่นตรงนี้นะคะ สีเนี่ยตามสีของมันเนี่ย อย่าง H ก็จะเป็นสีเหลืองอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็น orb ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้า Joker Orb เนี่ยมันจะความต่างของคือมันจะมีพวก L C อะไรเงี้ยตามเลเวลอ่ะมันจะมีป้ายมาข้างหน้านะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันเอาไว้ใช้แทน orb หลักที่เราไม่พอ ปกติมันจะใช้ 20 แล้วก็ summon เนี่ย จะใช้80 80 20 สัดส่วนแค่นี้นะคะ ก็คือปกติถ้ามี 100 ก็อัญเชิญได้เลย แต่ถ้าไม่มีครบ 100 ก็คือมี 80 แล้วก็มี Joker Orb 20 ก็ใช้ได้นะ ส่วน Empower เนี่ยมันจะใช้ 1 ดาวเนี่ยจะใช้ 120 เนาะ อันนี้ขอ recap คร่าวๆนะคะ หรือว่าอธิบายคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเคยอธิบายไปหลายรอบแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูคลิปที่เคยแปะไว้บนขวานะคะ แล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านล่างด้วยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ย 120 อ่ะ Empower จะใช้ 120 อันนะคะ ถ้าเกิดเรามีออฟหลัก 100 ก็จะใช้ได้แบบตัว Joker Orb ได้แค่ 20 นะคะ มันสัดส่วนมันไม่เหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมากสุดของ Joker Orb เนี่ยมันใช้ได้แค่ 20 ไม่ว่าจะเป็นการอัญเชิญ หรือว่าการ Empower นะคะ แต่ว่าตัว Happy Hour นะคะ Summoning Happy Hour หรือว่า Frenzy อะไรนะ Empower Frenzy พวกการอัญเชิญไม่อั้น หรือว่าการเพิ่มดาวไม่อั้นเนี่ย มันสามารถใช้ Joker Orb ได้มากกว่า 20 อัน นี่ก็คือเขาบอกเลยว่า 99 อันนะคะ อันนี้ อุ้ยสีไม่สวยเลยแฮะ ก็คือมันจะใช้ได้เลยแบบไม่อั้นก็คือมีออฟ1อัน เราก็สามารถมีออฟหลัก 1 อัน เราก็สามารถใช้ Joker Orb ได้ถึง 99 อันนะคะ ซึ่งปกติมันเท่าไหร่100 80 20 ใช่ปะอ่ะไม่เขียนแล้วกันอ่ะเป็น80 แล้ว Joker Orb ก็ใช้ 20 แต่สัดส่วนที่ใช้ในการ summon ไม่อั้นหรือว่าการเพิ่มดาวไม่อั้นเนี่ย ถ้าเห็นก็คือมันจะเป็นสัดส่วนนี้จึ๊บ100/100 ไม่เชิง 100/100 มันคือ 99/1 นะคะ ก็เอ้ยไม่ใช่ 9/9/1 ถ้าสมมติเขียนอย่างนี้ก็คือ 1/99 โดยที่อันเนี้ยเป็น Joker Orb นะคะ โจ๊กเกอร์พยายามเขียนแต่มันตกขอบประมาณนั้น ส่วนอันนี้ก็คือตัวออฟหลัก ออฟหลัก อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ ก็หลักการประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทรายจะไปอัญเชิญแล้วกันเนาะไม่อธิบายมากนะคะ วันนี้ทรายจะได้ตัวที่ทรายรอมานานนะคะ High Super Station Dragon นะคะ ซึ่งอันนี้ทรายพูดหลาย ๆ คลิปมากทรายอยากได้ตัว H ตัวนี้มาก ยังไม่เคยได้เลย ไม่ว่าจะเปิดกล่องสุ่มหรืออะไรก็แล้วแต่นะ คือด้วยความน่ารัก คือธาตุถามว่าธาตุ dark อยู่ข้างหน้าหรอ วอแล้วก็ pure อันเนี้ยสามอันเนี้ยโอเค แต่ธาตุ dark อยู่ข้างหน้าก็มีสิทธิ์ที่จะโดนตัว light นะคะธาตุแบบแสงสว่างเนี่ยตีกลับ แต่ว่าด้วยความที่แบบทรายชอบรูปร่างหน้าตามันมาก ก็เลยแบบคิดว่ารอบนี้จะ summon ตัวนี้ขึ้นมานะคะ สัดส่วนที่ทรายเก็บหลักๆเนี่ย อ้าว กดไปแล้ว what อ๋อกดไปแล้วค่ะ สัดส่วนที่ใช้หลักๆนะคะ คือทรายเก็บออฟหลักได้ทั้งหมด 15 อันไปแล้ว แล้วตะกี้ก็คือมันไม่อั้นใช่ป่ะ มันก็เลยใช้ได้ถึง 85 อันนะคะ แบบใช้ไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปย้อนดูตะกี้นะ โอ้ยกดผิดลั่นไง แล้วก็ตอนนี้ Joker Orb ก็คือ ศูนย์ศูนย์เลยเหรอ ก็คือเหลือ 85 ไปหรออะไรแก รออีก 3 วัน 23 ชั่วโมงนะคะ ที่จะได้ High Superstition Dragon เดี๋ยวเราจะมีอีกคลิปหนึ่งแยกกันนะคะ ที่เดี๋ยวทรายจะมาอธิบายแล้วก็ Review ตัวนี้ให้ฟังแล้วกันเนาะหลังจากที่ผ่านไปทั้งหมด 4 วันก็คือ 3 วัน 23 ชั่วโมง แบบนานมาก อ่ะเนี่ยจบแล้วการ summon ไม่อั้นนะคะ วิธีใช้ก็แบบนี้เลย Joker Orb H ทรายหมดไปแล้ว หมดไปเลย ก็คือกด H อีกทีก็คือต้องเก็บใหม่ แต่นี้ก็คือเป็นอะไรที่อยากได้มานานแล้วอะแล้วไม่เคยสุ่มได้เลยนะธาตุถามว่าธาตุ3ธาตุน่าโอเค แต่ว่าธาตุ4ก็เฉยๆ แต่ไม่รู้สิ อยากเก็บไว้ในคอลเลกชันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมา Review ให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็มังกร H หรอ ก็อัปเดตแล้วกันนะ ตอนนี้ทรายมีกี่ตัว จริงๆก็จะมีเคยอัปเดตให้ฟังเนาะ แต่ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่ารอบนี้เคยมีอัปเดตให้ฟังหรือยังนะ เห็นช่วงหลังๆก็ยังมีคนถามอยู่ก็ ตอนนี้มีออฟมีมังกร H ทั้งหมด 11 ตัวนะคะ แบบเสือ 11 ตัว อย่าดองไม่ใช่ ตัวล่าสุดเป็นไฮไต้ฝุ่นดราก้อนนะคะ ซึ่งมีคลิปแล้วเดี๋ยวทรายแปะด้านขวาให้นะคะอันนี้ก็จะเป็นมังกรที่แบบถ้าเฉยๆ แต่ว่าด้วยความที่อย่างที่บอก Heroic Race ถ้าคนไม่วิ่งทรายวิ่งชิวๆทรายก็จะวิ่งนะ แต่ถ้าธาตุแบบมันแบบน่าสนใจจริงๆ ค่อยวิ่ง แต่ถ้าอันเนี้ยมันธาตุไม่น่าสนใจแต่คนไม่ค่อยวิ่งไง ก็เลยแบบวิ่งเก็บไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตัวที่ 12 นะคะ จะเป็น High Superstition ตะกี้นั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเอาไว้ Review คลิปหลังจากนี้แล้วกันนะคะ ว่าน้องใช้งานเป็นยังไงบ้าง แต่คือน้องน่ารักแน่นอนนะ ตัวจิ๋วเป็นตัว H ที่ตัวเล็กมาก แล้วก็คือแบบลอยน่ารัก คือแบบนี่คือถูกใจแค่น่ารักนะคะ <laughs> ไม่มีอะไร มันเป็นตัวเก่าแล้วแหละ หลายๆคนน่าจะเคยมีแล้วนะคะ มันไม่ได้แบบเป็นตัวใหม่เลย แต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้เก็บในอีเวนต์นั้นเลย ช่วงที่เลิกเล่นไปช่วงหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดกล่องสุ่มยังไงก็ไม่ได้สักทีอ่ะ คือตอนที่มี orb แบบ 5 อันอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่ใช้เขาเรียกอะไร มันยังไม่มี summon ไม่อั้น แล้ว summon ไม่อั้นตอนนั้น Joker Orb ก็ไม่พออะไรเงี้ย เนี่ยกว่าจะถึงอีเวนต์เนี้ยก็คือรอมานานนะคะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคเหลืออีก 4 ชั่วโมง 10 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ลงคลิปไปก็น่าจะเหลือประมาณสัก <coughs> ขอโทษค่ะ สัก 3 ชั่วโมงแล้วกันเนาะ ก็รีบไป summon นะคะ ก็อาจจะมา Review ช้านิดนึงนะ เพราะว่าติดหลายอย่างมาก แต่ก็เดี๋ยวจะกลับมาอีกค่ะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งปิ๊งๆนะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอให้ summon มังกรได้อย่าง ได้ตัวที่แบบเราอยากได้แล้วกันเนาะ ลองดูดีๆว่าเราอยากจะแลก Joker Orb กับตัวไหนให้มันคุ้มค่านะคะ เพราะว่าการ summon ไม่อั้นเนี่ย มันนานๆมาทีจริงๆ แต่ก็ถามว่ามาอีกไหม มาอีกแน่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้บ่อยเท่าการเพิ่มดาวหรือ Empower เลยนะคะ ก็ลองเลือกกันดีๆแล้วกันเนาะ โอเค วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย